สวัสดีครับพบกับ เอ็ม ฟรีสไตล์ครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามนะครับ เอ็ม ฟรีสไตล์นำพระดีๆมาให้ท่านได้ดูได้รู้จักนะครับเหรียญไหนสวยก็สามารถที่จะเช่าหาบูชาได้ครับถ้าที่ผมมีก็สามารถที่จะทักมาได้กับ Facebook เอ็ม สายบุญนะครับวันนี้มาพบกับเหรียญของหลวงปู่บุญมาครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีครับถ้าเห็นอย่างนี้ก็ต้องรู้เลยว่าเป็นเหรียญอะไรครับคือเหรียญเสมาเสือคาบดาบหนึ่งครับเสมาเสือคาบดาบหนึ่งนะครับวันนี้จะมาให้ดูอยู่สองรายการหลักครับคือรายการชุดกรรมการและรายการลุ้นเนื้อครับนี่ครับชุดกรรมการจะเป็นกล่องส้มครับรายการลุ้นเนื้อจะเป็นกล่องสีน้ำตาลด้านหน้าครับด้านหลังจะเป็นส้มเหมือนกันนะครับนี่คือรายการลุ้นเนื้อกับรายการนี่คือรายการลุ้นเนื้อนะครับอันนี้เป็นรายการชุดกรรมการเดี๋ยวมาดูเหรียญกันเลย เหรียญแรกครับเหรียญแรกเอาเนื้อนวะไปก่อนแล้วกันครับขอซูมเลยครับ ขอซูมครับรุ่นนี้ครับถ้าเป็นชุดกรรมการครับ ด้านหน้าจะเหมือนกันหมดเลยครับด้านหน้าจะเป็นชุดกรรมการจะเป็นลงยาลายธงชาติและหน้ากากเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะครับลงยาลายธงชาติหน้ากากเงินเสือนี่จะลงยาด้วยนะครับ เสือก็จะลงยาด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านซ้ายจะตอกว่าด้านขวาจะตอกว่ากรรมการนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันตอกอะไร ตอกอะไร ตอกอะไรวะเนี่ย ตอกกรรมการนะครับ และด้านนี้จะเป็นโค้ดนะครับนี่คือเหรียญ เสมาเสือคาบดาบหนึ่งหลวงปู่บุญมาเนื้อนวะครับต่อไปจะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับ เนื้ออัปปาก้าก็หน้ากากเงินเหมือนกันลงยาลายธงชาติครับซุ้มน้ำเงินขอบแดงกับ ลงยาหน้าหลังเหมือนกันนะครับด้านขวาต่อกรรมการด้านซ้ายต่อโค้ดนะครับ นี่คือเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้า นี่นะครับต่อไปจะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ เนื้อทองทิพย์นี่เนื้อทองทิพย์นะครับ โอ้ทองทิพย์ก็สวยอีกแบบนะครับ นี่คือชุดกรรมการนะครับถ้าหน้ากากเงินเป็นชุดกรรมการเลยนะครับ นี่ชุดกรรมการสุดท้ายก็จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินครับ เนื้อปีกเครื่องบินครับลงยาลายธงชาติหน้ากากเงินนะครับซุ้มน้ำเงินขอบแดง นี่ปีกเครื่องบินก็ลงยาเสือทุกเหรียญเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับต่อไปเรามาดูรายการลุ้นเนื้อกันเลย รายการลุ้นเนื้อเนี่ยจะมีอยู่สองพิมพ์นะครับก็คือพิมพ์เสือเดี่ยวกับพิมพ์เสือคู่นะครับด้านหน้าเหมือนกันหมดด้านหลังจะเป็นเสือเดี่ยวกับเสือคู่เดี๋ยวผมมาดูตัวอย่างก่อน นะครับ นี่นะครับเสือเดี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสือเดี่ยวจะเป็นอย่างนี้เสือคู่จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูรายการกันเลยนะครับ จะลุ้นอยู่สองพิมพ์นี้นะครับ อันนี้เป็นรายการพิเศษที่ผมได้มาครับนี่ครับ นี่ครับเนื้อปากก้าลงยาจีวรนะครับพื้นน้ำเงินซุ้มน้ำเงินขอบน้ำเงินและด้านหลังก็ลงยาน้ำเงินกับเสือเดี่ยวอำนาจโชคลาภบารมีหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรี นี่นะครับต่อไปครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อคือเนื้อสัตตะโลหะลายเสือครับ เนื้อสัตตะโลหะลงยาลายเสือเสือนะครับซุ้มแดงขอบแดงครับ รุ่นนี้การันตีเนื้อเงินสองนะโอ้โหนี่เสือเดี่ยวนี่เสือเดี่ยวจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสือเดี่ยวจะเป็นอย่างนี้เลยครับนี่เสือเดี่ยวนะครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดด้วยนะครับนี่เสือเดี่ยวนะครับรุ่นนี้การันตีเงินสองเหรียญในลังแล้วก็นวะ หน้ากากทองคำอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ต่อไปครับจะเป็นเนื้อสัตตะโลหะเช่นเดียวกัน สัตตะโลหะลงยาจีวรนะครับซุ้มแดงขอบเขียวเนื้อสัตตะโลหะนะครับอันนี้เป็นเสือคู่ครับ โอ้โหผิวลุ่งเลยเนาะ นี่นะครับสัตตะโลหะเสือคู่เสือคู่จะเป็นอย่างนี้ก็มีเสือคู่กับเสือเดี่ยวนะครับต่อไปจะเป็นเนื้อสัตตะโลหะลงยาจีวรซุ้มแดงขอบน้ำเงินต่อเก้ารอบไม่ตัดปีกครับไม่ตัดปีกงานพิเศษโอ้โหนี่ครับเสือเดี่ยวเช่นเดียวกันนี่ครับไม่ตัดปีกเสือเดี่ยวพี่ๆท่านใดเห็นเหรียญแล้วชอบใจก็สามารถที่จะเช่าหาบูชาได้นะครับต่อไปครับต่อไปก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินครับลงยาจีวรพื้นแดงโอ้โหลงยาที่ฉ่ำมาก พื้นแดงซุ้มเขียวขอบ น่าจะขอบเขียว ขอบขอบอะไรขอบดำครับนี่น่าจะเป็นขอบดำนะนี่ครับโอ้โหหมายเลขเจ็ดตัวเดียวอีกโอ้โห อำนาจโชคลาภบารมีโอ้โหได้เลขเจ็ดครับเอาไปจัดเต็มเลยผมตรงนี้ครับกับเนื้อทองแดงซาตินนะครับสุดท้ายที่มีให้ดูก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ เนื้อทองทิพย์นะครับลงยาจีวรซุ้มเขียวขอบแดงนะครับนี่ครับ นี่นะครับหมายเลขหกเจ็ดเดี๋ยวมาดู ขนาดของเหรียญขนาดของเหรียญของชุดกรรมการมาดูนี่ชุดกรรมการนี่สวยเลยนะครับกับเนื้อนวะโลหะนะครับนี่เนื้อนวะโลหะกับเสือหนึ่งหลวงปู่บุญมาครับเสือคาบดาบหนึ่ง ความกว้าง ก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด นะครับความยาวอยู่ที่ สี่ ประมาณสี่เซนนะครับ สองจุดเจ็ดบวกสี่นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อนาวะนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เป็นชุดกรรมการครับเพื่อนๆพี่ๆก็ดูให้ดีครับจะเป็นลงยาลายธงชาติแล้วก็หน้ากากเงินก็เป็นชุดกรรมการก็ดูด้านหลังว่ามีต่อโค้ดกรรมการหรือเปล่าก็ดูความคมชัดให้ดีนะครับลงเสือด้านหลังด้วยนี่คือเหรียญ เสมาเสือคาบดาบหนึ่งนะครับ นะครับอย่าลืมครับตรงนี้ต้อง รีบเช่าหาบูชาแล้วครับรุ่นหนึ่งนี่ดีเสมอนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครสนใจก็สามารถเช่าหาบูชาได้อยู่นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามครับ เอ็ม ฟรีสไตล์ครับจะมีพระหลากหลายรุ่นมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูครับ นะครับชอบถูกใจเหรียญไหนก็เช่าหาบูชาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ